ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับลิสกันอีกแล้วนะคะ ใน Channel Lactobacillus กันนั่นเองนะ ก็อยู่ในช่วง Skin Myths กันอีกแล้วนะ Skin Myths เนี่ยก็เป็นช่วงที่นำเรื่องราว Beauty ความสวยความงามนะคะ มาตีแผ่ให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะคะ ก็สำหรับใครเนี่ยที่เข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะลิสรบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกสัปดาห์ด้วยนะคะ เอาจริงอะคลิปเนี้ยเป็นครั้งที่สามที่ลิสอัดแล้วนะทุกคน
รอบแรกนะคะก็คือผมเนี่ยมันไปเจาะไม้นะคะ ส่วนรอบที่สองเนี่ยก็คือมีเหมือนแบบ <laughs> nose wax ตรงนี้นิดนึงนะคะ ก็เลยคิดว่าตอนตอนถ่ายอะมองไม่เห็นแต่ว่าพอตอนเอามาตัดต่อเอ๊ะอะไรมันติดอยู่ที่จมูกอะมันแบบเป็นเศษเล็กๆแต่แบบเห็นแล้วมันก็แบบรำคาญตานิดนึงก็เลยเออเอาใหม่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยดูวิดีโอนะคะ การเช็คส่วนผสมในสกินแคร์ของลิสนะคะ ก็สามารถกลับไปย้อนดูได้นะคะ อี พี ศูนย์นะคะ ก็จะสอนว่าเช็คสกินแคร์ยังไง ส่วนผสมไหนควรหลีกเลี่ยงนะคะ แล้ววันนี้นะคะลิสก็จะมาพูดถึงส่วนผสมในสกินแคร์ตัวอื่นๆกันบ้างนะ เอาจริงอ่ะในโลกแห่งสกินแคร์มันก็มีส่วนผสมเยอะแยะมากมายนะทุกคน ตั้งแต่แบบสารสกัดจากธรรมชาติ ตั้งแต่สารกันเสีย หรือว่าตัว Exclusive ที่เป็นการป้องกันนะคะ ไม่ให้ความชุ่มชื้นจากผิวเนี่ยระเหยออกไปนะคะ โอเค แล้วก็จะมีส่วนผสมอีกตัวหนึ่งนะคะ ถ้าสมมติเพื่อนๆเนี่ยต้องการจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของผิวนะคะ ในแง่ของด้านกระจ่างใส จุดด่างดำ ลดริ้วรอย หรือว่าแม้กระทั่งเรื่องสิวนะคะลิสนะคะ ก็จะแนะนำตัว ingredients หรือว่าส่วนผสมที่ชื่อว่า active ingredients นะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ย active ingredients อะมีเยอะมากๆเลย แล้วก็ปกติแล้วเนี่ยลิสจะแนะนำนะคะในหนึ่ง routine นะไม่ควรจะใช้ active ingredients นะคะ เกิน สอง ตัวนะคะ คือปกติแล้วอะคือ active ingredients นะคะ มันจะใส่มาใน product แล้วปกติแล้วมันก็จะแบบจับคู่มาให้แล้วอย่างเช่นหนึ่ง product เนี่ยอาจจะมี active ingredient มากกว่า หนึ่ง อันนะคะ โดยส่วนตัวลิสนะลิสไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ product ที่มี active ingredients นะคะ มากกว่า หนึ่ง product นะคะ เพราะแต่ละ product เนี่ยสมมตินะเป็นเซรั่มใช่ปะเซรั่มอ่ะเขาก็จะผสมกันมาแล้ว เขาก็จะผสมสมมตินะวิตามินซีกับไนอาซินาไมด์อะไรพวกเนี้ย เพราะหนึ่ง product เนี่ยก็อาจจะมี active ingredients หลายๆตัวก็ได้ใครจะไปรู้เนาะ ในท้องตลาดปัจจุบันเนี่ยก็จะมี active ingredients มากมายเพื่อนๆได้เลือกสรรนะคะแล้ววันนี้นะคะทุกคนลิสก็จะมาเข้าสู่topic ที่ว่า active ingredients ตัวไหนที่ใช้ด้วยกันแล้วปังเป็นคู่จิ้นนะคะ หรือว่าคู่ไหนที่ใช้แล้วพัง เป็นคู่เวรคู่กรรมนะทุกคน โอเคมันจะมีคู่ไหนมีอะไรกันบ้างนั้นก็ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ตัวแรกนะคะนั่นก็คือวิตามิน A นั่นเองค่ะ หรือเพื่อนๆอาจจะรู้จักกันในนามของเรตินอลนะคะ หลักๆแล้วเนี่ยตัววิตามิน A เนี่ยก็จะช่วยเร่งกระบวนการผลัดเซลล์ผิว แล้วก็ ช่วยลดริ้วรอยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเจ้าตัววิตามิน A เนี่ยมันก็มีdownside หรือว่ามันก็มีแบบข้อเสียของมันเหมือนกัน อย่างเช่นทำให้ผิวนะคะ แห้งแล้วก็ไม่สามารถใช้ในคนที่กำลังตั้งครรภ์ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะใช้ Product ที่มีส่วนผสมของวิตามิน A ทุกครั้งนะคะ ก็ควรจะปรึกษาแพทย์ หรือว่าควรจะปรึกษาเภสัชกรก่อนนะคะ โอเค แล้วก็ ingredient ตัวต่อไปนั่นก็คือวิตามินซีนั่นเองค่ะทุกคน วิตามินซีเนี่ยก็เป็น um, active ingredient ที่หลายๆ คนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะคะ ตัววิตามินซีเนี่ยก็จัดได้ว่าเป็น active ingredient ที่มี antioxidant สูงมากนะคะ ต่อต้านอนุมูลอิสระนะ ช่วยผิวกระจ่างใส ในท้องตลาดปัจจุบันนะคะ วิตามินซีที่เราจะเห็นเนี่ยก็คือจะเป็นตัว ascorbic acid นะคะ ซึ่งมันก็คือเจ้าตัว derivative form ของ pure วิตามินซีนั่นเองค่ะ pure วิตามินซีคืออะไรก็คือวิตามินซีที่แบบ pure ๆเลยก็ตามชื่อเนาะแล้วก็ derivative นะคะก็คือจะเป็นวิตามินซีที่นำมาทำให้มันเสถียรยิ่งขึ้นนะคะ แต่ประสิทธิภาพเนี่ยมันก็จะไม่เท่ากับ pure วิตามินซีแต่ข้อดีของตัว derivative วิตามินซีเนี่ยก็คือมันอะจะทำให้เกิดการระคายเคืองโอกาสการระคายเคืองเนี่ยต่ำกว่าตัว pure วิตามินซีนะคะเพราะวิตามินซีเนี่ยมันจะสามารถอาศัยอยู่ได้ใน Product ที่มีค่า pH ต่ำนะคะ ต่อไปนะคะทุกคนก็เป็นส่วนผสมที่ตอนนี้ก็ฮอตฮิตมาแรงแล้วก็ติดลมบนมากๆเลย ไปไหนก็ต้องรู้จักนะคะทุกคนก็คือไนอาซินาไมด์นั่นเองค่ะ ตัวไนอาซินาไมด์หรือว่าวิตามิน บี สาม นะคะ มันเป็น active ingredients ที่ช่วยได้หลายอย่างมากๆ ช่วยคุมความมันช่วยเรื่องขาวกระจ่างใสนะคะโอ้แล้วก็ทำให้ปราการผิวเนี่ยแข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะ เป็นส่วนผสมที่จะบอกเลยว่าเป็น active ingredient ที่แบบว่าแทบแทบจะระคายเคืองกับผิวได้น้อยที่สุดแล้วนะคะที่กล่าวมา แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวส่วนผสมที่ชื่อว่า bha นะคะกับ aha นั่นเอง ลิสนะคะก็ขอรวบยอดพูดทีเดียวเลยนะคะ bha กับ aha เนี่ยก็เป็นตัว chemical exfoliating เหมือนกันนะคะ เจ้าตัว bha นะคะมันก็จะทำหน้าที่ในการแบบว่าไปชำระสิ่งสกปรกนะคะในรูขุมขนนะคะ ส่วน aha เนี่ยมันก็จะทำหน้าที่ในการแบบเออแบบ ผลัดเซลล์ผิวด้านนอกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆนะก็จะเห็น Product ที่เขาว่าผสม เอ เอช เอ กับ bha มาอยู่แล้วนะคะ เออไปไหนก็จะเป็นแพ็คคู่ เอ เอช เอ กับ bha เลยอะ แล้วทีนี้มาเข้าสู่ประเด็นของเรากันดีกว่า ว่าส่วนผสมไหนควรใช้ด้วยกัน แล้วส่วนผสมไหนไม่ควรจะใช้ร่วมกันนะคะ ลิสจะมาขอเริ่มต้นด้วยคู่พังก่อนนะคะ โอเค ลิสจะมาเริ่มจากตัววิตามิน A ก่อนเลย ลิสจะบอกว่าวิตามิน A เนี่ย ตัวเดี่ยวๆของมันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงกันอยู่แล้วนะคะทุกคน ลิสนะคะก็จะไม่ค่อยแนะนำให้ใช้วิตามิน A นะคะ คู่กับ active ingredient ตัวอื่นๆนะคะ อย่างเช่น วิตามิน A กับวิตามิน C วิตามิน A กับ เอ เอช เอ แล้วก็วิตามิน A นะคะกับ bha โอเค เราก็มาเริ่มกันที่วิตามิน A กับ เอ เอช เอ กันก่อนเลยนะคะ เจ้าตัววิตามิน A กับ เอ เอช เอ เนี่ย ถ้าพูดตรงๆแล้วมันเป็นคู่หายนะกันเลยนะทุกคน เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยแม้ว่าทั้งสองตัวเนี้ยมันจะมีฟังก์ชันการทำงานที่แตกต่างกันอะแต่ว่าทั้งสองตัวเนี้ยก็มี target ที่คล้ายๆกันตรงที่ว่ามันจะช่วยในการเร่งการผลัดเซลล์ผิวนะคะให้ไวยิ่งขึ้นลิสคิดว่ามันค่อนข้างจะเอ่อรุนแรงไปนิดนึงมันจะเป็นการ over exfoliate มากเกินไปนะคะทำให้ผิวเนี่ยอาจจะเกิดการระคายเคืองได้ง่ายนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยลางเนื้อก็ชอบลางยานะคะทุกคน ถ้าสมมติว่า skin ของคุณเนี่ยก็แบบ tolerance สูงนะคะ คือสามารถอดทนกับพวกไอ้พวกกรดหรือว่า active ต่างๆได้เนี่ยก็สามารถใช้ได้ค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าใครเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าผิวไม่ได้แข็งแรงเบอร์นั้นนะคะ ก็แนะนำให้หลีกเลี่ยงนะคะในการใช้ใน line skincare routine เดียวกันนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นตัววิตามิน A กับตัว บี เอช เอ นั่นเองค่ะ ถึงแม้ว่าเออฟังดูแล้วมันก็ไม่ได้ค่อยแบบเกี่ยวข้องกันเลยอะเจ้าตัว บี เอช เอ เนี่ยค่ะเขาก็ทำหน้าที่ดูดซับความมันถูกไหมคะ ส่วนเจ้าตัวเรตินอลเนี่ยหรือว่าวิตามิน A เนี่ยมันอะ side effect ของมันก็คือทำให้ผิวแห้งนะคะ ยิ่งใช้คู่กันนะคะ ผิวก็จะยิ่งแห้งเข้าไปใหญ่นะคะ ทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยคือก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ เพราะว่าผิวเวลามันแห้งมากๆเนี่ยมันจะเกิดการแบบคันแล้วก็แบบยุบยิบยุบยิบได้ง่ายนะคะ ทุกคนต่อไปนะคะก็จะเป็นวิตามิน A กับวิตามิน C นั่นเองค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยเกี่ยวข้องกันก็ตามนะคะ แต่ว่าวิตามิน C เนี่ยอย่างที่ลิสบอกไปว่าคือมันอยู่ใน Product ที่มีค่า พี เอช นะคะ low มากๆ คือค่า พี เอช ต่ำมากๆ คือเป็นกรดนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นน่ะการใช้การใช้วิตามิน A กับเจ้าตัววิตามิน C เนี่ยค่อนข้างที่จะเเยอะเกินไปนะคะสำหรับการใช้ในสกินแคร์ routine เดียวกัน มันก็จะทำให้เกิดการระคายเคืองได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ แล้ววิตามิน A เนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะใช้ตอนเช้าเหมือนกันนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติเราใช้ตอนเช้าเนี่ยเราอะไปเจอแสงแดดต่างๆมากมายผิวเราเนี่ยก็จะเกิดอาการระคายเคืองได้ง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกวิตามิน A อ่ะลิสก็แนะนำให้ใช้เฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นนะคะ แล้วก็คู่ perfect combination นะคะของวิตามิน A นะคะ นั่นก็คือตัว moisturizer นั่นเองค่ะ การที่เราใช้ moisturizer บำรุงผิวนะคะ มันก็จะเป็นการเสริมเกราะป้องกันนะคะ ให้กับผิวนะคะ ก็คือผิวแข็งแรงมากยิ่งขึ้น moisturizer ที่ลิสแนะนำนะคะ ก็คือตัว ceramide นะคะ หรือว่าตัวแบบ face oil ต่างๆนะคะ เพื่อช่วยลดการระคายเคืองนะคะทุกคน โอเค ต่อไปคู่ต่อไปนะคะลิสก็จะมาพูดถึงตัว เอ เอช เอ กับวิตามิน ซี กันบ้างลิสจะบอกว่าตัว เอ เอช เอ เนี่ยมันจะทำหน้าที่ขจัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพใช่ไหมคะ แต่พออย่างนี้แล้วทุกคนพอแบบมันมันเคลียร์ทางเสร็จแล้วนะ วิตามินซีอ่ะมันก็เลยทำหน้าที่ของมันได้ดีเกินไป เพราะฉะนั้นน่ะมันก็อาจจะเกิดการระคายเคืองได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงการใช้ด้วยกันนะ ต่อไปอันเนี้ยเราจะมาพูดถึงคู่จิ้นกันบ้าง คู่จิ้นของลิสนะคะ ก็คือ เอ เอช เอ กับ บี เอช เอ นั่นเองค่ะ เอ เอช เอ ทำความสะอาดด้านนอก บี เอช เอ ทำความสะอาดด้านในนะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยมัน perfect มันเหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่มีผิวนะคะ ไปทาง acne to prone skin หรือว่าผิวที่มีโอกาสอุดตันและเป็นสิวได้ง่ายนะคะ อันนี้ก็คือแนะนำเลยเพราะว่าเออมันจะช่วยให้ผิวเราเนี่ยผลัดเซลล์ได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็เออลดความมันส่วนเกินด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ คู่จิ้นอีกคู่นึงก็คือวิตามินซีกับวิตามิน E นั่นเองค่ะ เจ้าตัววิตามินซีกับวิตามิน E เนี่ยเอาจริงอ่ะมันเป็นคู่สร้างคู่สมกันมากเลยนะทุกคน วิตามินซีเนี่ยในขณะที่มันอยู่ในค่า พี เอช ที่ต่ำถูกไหมคะ วิตามิน E เนี่ยมันก็จะมาช่วยควบคุมวิตามินซีนะคะ ให้มันเสถียรมากขึ้น แล้วไอ้ทั้งสอง ingredients เนี่ยก็จะเสริมการทำงานร่วมกันนะคะทำให้ทางวิตามินซีก็มีประสิทธิภาพ วิตามิน E ก็มีประสิทธิภาพเหมือนกันนะคะ อันนี้คือแบบเลิศมากๆเลยนะทุกคน ต่อไปนะคะก็เป็นคู่ที่หลายๆคนอาจจะสงสัยกันนะคะ ก็คือวิตามินซีกับไนอาซินาไมด์นั่นเองค่ะ ณ ปัจจุบันนะคะ ตัววิตามินซีกับไนอาซินาไมด์หรือว่าวิตามิน บี สาม เนี่ยเขาก็ไม่ได้แบบมีdownside หรือว่าแบบมีข้อควรระวังในการใช้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าตัวนี้สามารถใช้ด้วยกันได้นะคะ ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นคู่จิ้นอีกคู่หนึ่งก็คือวิตามินซีกับตัวกันแดดอันเองค่ะ เอาจริงนะกันแดดอะเราควรทาทุกวันอยู่แล้วนะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยเออแบบใช้วิตามินซีหรือว่าตอนนั้นแบบเออใช้วิตามินซีเข้มข้นต้องการทำให้จุดด่างดำนะคะ จางหายไวนะคะ ก็แนะนำให้ใช้ sunscreen เพิ่มด้วยนะคะ เพราะไม่ว่าคุณจะใช้ active ingredients ดีแค่ไหนแพงแค่ไหน ถ้าคุณไม่ใช้ sunscreen ก็คือจบนะคะ ก็คือผิวคุณก็จะกลับมาแบบคล้ำได้ง่ายนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แก้แล้วก็ต้องป้องกันด้วยนะคะ ต่อไปก็คืออันนี้ก็จะเป็นคู่ที่แบบโอ้โห oh my goodness มาก นั่นก็คือคู่ไนอาซินาไมด์กับ Skin Barrier Cream นั่นเองค่ะ อย่างเช่นการใช้ไนอาซินาไมด์ร่วมกับ ครีมที่มีส่วนผสม ceramide นะคะ ไนอาซินาไมด์ช่วยทำให้ลดความมันในผิวทำให้ผิวขาวกระจ่างใส ส่วนเจ้าตัว Skin Barrier Cream นะคะ มันก็จะทำหน้าที่ในการแบบเออแบบฟื้นฟูนะคะผิวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่ายั่งยืนนะคะในความเห็นของลิสนะ ใดๆก็แล้วแต่นะทุกคนไม่ว่าจะมีคู่จงคู่จิ้นอะไรยังไงก็ตามอ่ะทุกคนก็ควรจะทากันแดดตอนเช้าสม่ำเสมอนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันผิวนะคะ จากรังสี ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี ค่ะ ถ้าไม่อยากแก่ไวนะคะทุกคน โอเคเพื่อนๆลิสจะบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ลิสรู้สึกว่าลิสแบบ energy แบบหนักมากๆ เพราะก็มีหลายๆคนบอกคลิปกันเข้ามาว่าเออพี่ลิสคะแบบฟังเสียงพี่ลิสแล้วเคลิ้มมากอยากจะหลับอะไรเงี้ย เอาจริงน้องไม่ใช่แค่น้องคนเดียวหรอกที่จะหลับพี่ตอนตัดวิดีโอพี่หลับไปหลายรอบมากๆ คือตัดบนเตียงใช่ป่ะแล้วก็แบบ คือมันง่วงอ่ะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันลิสจะพยายามพูดไม่ให้monotone มากเกินไปนะคะ เพื่อนๆจะได้แบบไม่หลับกันนะ แต่บางคนก็ชอบนะ แบบทุกคนก็บอกว่าเอ้ยฟังแล้วเคลิ้มอยากจะหลับมากขอ เอ เอส เอ็ม อาร์ ได้ไหม เอ่อ เอ เอส เอ็ม อาร์ อาจจะ <laughs> อาจจะมีนะคะในอนาคตนะ ถ้าช่องโตกว่านี้นะคะทุกคน ก็เป็นกันไหมคะเพื่อนๆชอบคลิปนี้กันบ้างไหม เอ่อเอาจริงอะวันที่อัดอะลิสอัดวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะคะ คือวันเกิดของลิสเอง ถ้าสมมติว่าใครเนี่ยเกิดวันเดียวกับลิสนะคะ ลิสก็ขออวยพรให้เพื่อนๆเนี่ยปีนี้นะคะมีแต่ความสุขทั้งปีนะคะ แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วก็ขอให้ปีนี้นะปีที่ดีสำหรับเพื่อนๆอีกปีหนึ่งนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับลิสด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไร ข้อสงสัยใดๆ ก็สามารถ leave comment ไว้ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะคะ ลิสอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน ลิสก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ